สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า EP ที่ 222 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้นะคะ พี่เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็น EP 222 ค่ะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระไม้พี่ได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะนี่ค่ะพี่หมายเลขที่ 1 มีมาในกล่องนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญไพรีพินาศวัดบวรค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นกล่องสีแดงๆกำมะหยี่นะคะพี่จ๋าเหรียญไพรีพินาศนะคะพี่จ๋าพร้อมกล่องค่ะไพรีพินาศวัดบวรหมายเลข1ค่ะ ได้มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋า แบ่งปันที่พี่ FC นะคะพี่จ๋า300 บาทพร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงนะคะพี่เหรียญไพรีพินาศหมายเลข1ค่ะนี่นะคะพี่จ๋ามาในกล่องแบบนี้เลยค่ะ ไพรีพินาศวัดบวรนะคะพี่หมายเลขที่2นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นรูปหล่อพ่อท่านตุดนะคะพี่จ๋ารุ่น1นะคะพี่ ผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋าแม่บ้านอ่านตามกล่องนะคะพี่ 2555 นะคะพี่จ๋าจังหวัดสงขลาค่ะนี่ค่ะได้มาในกล่องใส่ซองมาแบบนี้เลยค่ะพี่นี่ค่ะ นี่คือเพิ่งแกะออกจากซองดูเลยนะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะ รูปหล่อพ่อท่านตุดนะคะพี่จ๋ารุ่นแรกสงขลานะคะพี่จ๋า นี่ค่ะมาพร้อมกล่องพ่อท่านตุดนะคะพี่ใต้ฐานมีร่องรอยการตอกหมายเลขนะคะพี่จ๋านี่ค่ะตอกคำว่ากรรมการนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ ตอกโค้ดนะคะพี่หมายเลขที่2พร้อมกล่องค่ะพี่จ๋ามาในซองแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะคือแม่บ้านได้มาแบบว่าเขาใส่กล่องใส่ซองไว้แบบนี้ค่ะพี่เจ้าของเขาให้มาแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปัน300 บาทหมายเลข2ค่ะหมายเลขที่3เป็นชินราชใบเสมาสนิมแดงค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยสนิมแดงมาโชว์เก่าสวยชัดนะคะพี่นี่เลยค่ะ ชินราช ใบเสมานะคะพี่จ๋าเนื้อตะกั่วขึ้นสนิมแดง300 บาทหมายเลข3ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่4เป็นพระถ้ำเสือพิมพ์เล็กนะคะพี่จ๋าองค์เล็กนะคะพี่ ถ้ำเสือ300 บาทค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์เล็กองค์เล็กนะคะพี่เก่าสวยค่ะ 300 บาทนะคะพี่จ๋าพระถ้ำเสือค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้นะคะพี่หมายเลขที่5นะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่สภาพนี้เลยค่ะ300 บาทหมายเลขที่5นะคะพี่เก่าสวยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าพ่อเงินเก่าสวย300 บาทหมายเลข5นะคะพี่ นี่เลยค่ะหมายเลขที่6เป็นหล่อพ่อเงินเช่นกันค่ะ หน้าตามาชัดนะคะพี่จ๋าองค์นี้มีหน้ามีตามาชัดค่ะพี่รูปหล่อหมายเลข6 300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ นี่เลยค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่6ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลข7เป็นเหรียญสรงน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ หลวงพ่อพรหมปี17สภาพใช้พี่จ๋าเป็นเหรียญสรงน้ำนะคะพี่เก่าสวยหมายเลข7ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่7สภาพใช้เลยนะคะพี่300 บาทค่ะหมายเลข8เป็นลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่จ๋า พระลีลาเม็ดขนุนหมายเลขที่8 300 บาทค่ะพี่ ลีลาเก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระลีลาเม็ดขนุน300 บาทหมายเลข8ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่9เป็นพระ ลีลานะคะพี่จ๋าพระลีลาเป็นเนื้อออกสีดำๆแบบนี้ค่ะพี่ ลีลาเนื้อสีดำหมายเลข9 300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พระลีลาหมายเลข9 300 บาทค่ะ หมายเลข10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อแช่มมาในเลี่ยมนะคะพี่พ่อแช่มวัดฉลองพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่10ค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาทหมายเลข10ค่ะพี่จ๋าพ่อแช่มวัดฉลองค่ะ11เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ พ่อปานเนื้อดินมีร่องรอยการอุดนะคะพี่จ๋าเนื้อดินเก่าสวยค่ะพี่หมายเลข11เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะ เนื้อ ด้านบนมีร่องรอยการอุดผงค่ะพี่จ๋านี่ค่ะอุดผงเก่าๆหมายเลข11 300 บาทค่ะ12เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงยานวิลาศปี03ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่จ๋าพ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่หลวงพ่อแดงปี03 300 บาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพ่อแดงยานวิลาศ300 บาทหมายเลข12ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋า1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะหมายเลข13เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเบตงนะคะพี่ใต้ฐานมีร่องรอยการตอกหมายเลขนะคะพี่จ๋า รูปหล่อปู่ทวดเบตงนะคะพี่ฐานตอกหมายเลข820ค่ะ นี่ค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข13ค่ะอ่ะ14เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่เนื้อว่านเก่าสวยหมายเลข14ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะมีแร่โรยด้านหลังนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่14ค่ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน300 บาทเก่าสวยค่ะพี่จ๋า นี่เลยค่ะพี่ถูกใจสนใจแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ15เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี15ค่ะพี่ เหรียญกลมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเกษมค่ะ ที่ระลึก5รอบนะคะพี่จ๋าพ่อเกษมนะคะพี่ ปี2515 300 บาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยเลยนะคะพี่หมายเลขที่15ค่ะ16นะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดวัดอนงค่ะ ปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่จ๋าวัดอนง300 บาทนะคะพี่ เมฆพัดเก่าสวย300 บาทค่ะพี่จ๋าปิดตาเมฆพัดวัดอนงค่ะ หมายเลขที่17เป็นชินราชอินโดจีนค่ะพี่จ๋านี่ค่ะสภาพคือมาแบบนี้ค่ะพี่ ชินราชอินโดจีนสภาพใช้ค่ะพี่จ๋าด้านบนเจาะรูเป็นรูนะคะพี่จ๋าห่วงห้อยค่ะ ชินราชอินโดจีน300 บาทนะคะพี่หมายเลข17ค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋า17ชินราชอินโดจีนค่ะพี่300 บาทค่ะ18เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชโยค่ะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตหมายเลข18 300 บาทค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหมายเลข18 300 บาทค่ะ19นะคะพี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข19ค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลข19นะคะพี่สมเด็จเก่าค่ะ20ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเกตทะลุซุ้มค่ะ เนื้อเหลืองมันนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าเกตทะลุซุ้ม300 บาทหมายเลข20ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข20สมเด็จเก่าค่ะ21เป็นพระปิตาหลวงปู่โตะค่ะ ปิดตาปู่โตะฝังตะกรุด2ดอกนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการฝังตะกรุด2ดอกค่ะนิ้วมือเรียวสวยค่ะพี่จ๋าพระปิตาหลวงปู่โตะค่ะ ปู่โตะวัดประดู่ชิมพลีค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ ฝังตะกรุดนะคะพี่จ๋า300 บาทปิดตาหลวงปู่โตะค่ะ22เป็นเหรียญสมเด็จพระญาณสังวรรุ่นแรกนะคะพี่จ๋า สมเด็จพระญาณสังวรนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะพี่หมายเลข22ค่ะ แบ่งปันพี่ FC 300 บาทนะคะพี่จ๋าปี2528นะคะพี่จ๋าเหรียญสมเด็จพระญาณสังวร300 บาทหมายเลข22ค่ะ23เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อ แผ่นปั๊มนะคะพี่จ๋าพระอาจารย์สิงห์วัดป่าสาละวันค่ะพี่พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นแผ่นปั๊มค่ะพี่พระอาจารย์สิงห์วัดป่าสาละวันค่ะ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋าอ่ะแผ่นปั๊มหมายเลข23 300 บาทนะคะพี่พระอาจารย์สิงห์พร้อมเลี่ยมค่ะ24เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปี07ค่ะจันฟั่นอาจารโรนะคะพี่จ๋าปี2507ค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นเหรียญรุ่นแรก300 บาทพระอาจารย์ฟั่นหมายเลข24ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ25เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นตะกั่วมีร่องรอยการถลอกมาแบบนี้ค่ะพี่ แม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าๆ300 บาทค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ ปิดตา300 บาทหมายเลข25นะคะพี่26ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี2535ค่ะ หลวงพ่อโสธรเมืองฉะเชิงเทราปี35 300 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญปี 2535 นะคะพี่หลวงพ่อโสธรค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่พ่อโสธรหมายเลข 26 ค่ะ 27 เป็นพระนางพญาอกนูนพูนสวยมีแร่ดอกมะขามโชว์ประปรายค่ะพี่ นางพญาเนื้อดินค่ะพี่จ๋า มีแร่ดอกมะขามมาโชว์ประปรายหมายเลขที่ 27 ค่ะ 300 บาทนะคะพี่เนื้อเก่าสวยเลยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าแอดไลน์ไม่เป็นโทรมาค่ะเดี๋ยวแม่บ้านแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่อ่ะ28 เป็นพระซุ้มกอไม่มีกระหนกข้างค่ะพี่จ๋า ซุ้มกอเก่าค่ะพี่ไม่มีกระหนกข้างหมายเลข 28 ค่ะ 28 300 บาทนะคะพี่จ๋าซุ้มกอเก่าค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ 29 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เสมาปู่ทิมปี 18 ค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่เป็นเหรียญเสมา300 บาทหมายเลข 29 ค่ะ ปี 2518 ค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่300 บาทหมายเลข 29 ค่ะ 30 ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ หลวงปู่ทิมปี 2517 ค่ะพี่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่จ๋า300 บาทหมายเลข 30 ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 222 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า